ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำเกี่ยวกับงาน DLY นะครับ สำหรับการใช้ในการทำนะครับ ขวดหยดน้ำนะครับใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะครับเพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องแบบไปฉีดนะครับให้ครั้งเดียวให้เขารดน้ำได้แบบชุ่มชื่นนะครับ อ่าผมจะใช้เป็นขวดพลาสติกครับที่เราเหลือใช้จากทางบ้านครับ งบประมาณเราก็ไม่ต้องเสียจ่ายนะครับเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับผมจะใช้เป็นขวดใหญ่นะครับครับสำหรับอุปกรณ์ครับก็จะมีนะครับวาล์วครับวาล์วที่ใช้ในออกซิเจนนะครับสายออกซิเจนนะครับแล้วก็ขวดน้ำนะครับ แล้วก็มีนะครับมีคัตเตอร์นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับ แกะฝาขวดน้ำออกจากขวดก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นะครับ นี่นะครับเป็นฝานะครับเราจะใช้มีดคัตเตอร์นะครับในการเจาะรูนะครับ รูขวดน้ำนะครับค่อยๆค่อยๆเจาะนะครับเราจะเอาไม่รูใหญ่มากพอเราเสียบ สาย ออกซิเจนนะครับได้นะครับสายยางออกซิเจนนะครับ ค่อยๆแกะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ เราเราค่อยๆแกะไปถ้าเราใจร้อนอาจจะทำให้รูมันใหญ่ได้นะครับอาจจะผิดพลาดไปเลยก็ได้นะครับ ค่อยๆหมุนไปนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จากที่เราครับ ทำการเบิร์นนะครับ ที่เราเจาะไว้นะครับเราก็ใช้นะครับ สายนะครับ ลองใส่ดูนะครับว่ามันใส่ได้ไหมนะครับ ค่อยๆยัดลงไปนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้เราก็ขยาย รูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีเสียงรถยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีบ้านผมอยู่ ข้าง ถนนนะครับ วอนรูอีกนิดนึงนะครับ พอได้แล้วเราก็นำสายครับ มาเสียบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ทำรูให้แบบใส่สายได้พอดีนะครับ เวลาใส่ขวดน้ำมันจะได้ไม่รั่วนะครับ นี่ก็ได้เป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สายเราจะใช้ประมาณไหนเราก็กะเอานะครับ แล้วก็ทำการตัดได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้วาล์วนะครับ เป็นวาล์วที่เราใช้ในการเปิดหัวออกซิเจนนะครับ นำมาใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับ ที่เราได้ทำการ อัน ต่อ ไว้นะครับ เราก็ใส่หัววาล์วนะครับ ครับก็ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ สายนะครับ อ่ะเสียบแล้วเราก็จะได้ลักษณะเป็น แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปให้แน่นๆเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับนี่ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เราก็ใช้ ฝานะครับ หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับขวดน้ำใช้ในการใส่น้ำนะครับแล้วก็ น้ำครับ จะออกลงมาจากสายนะครับ วาล์วตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับว่าจะเอาน้ำมากน้ำน้อยนะครับแล้วก็ ก้นขวดตอนนี้ก็จะเจาะนะครับเจาะรูนะครับเพื่อทำการยึดสายนะครับ ที่เราจะได้เอาไปแขวนไว้กับ ไม้หรือเป็นเสา นะครับที่เรา ใช้ ปักกับต้นไม้ของเรานะครับ เจาะทั้งสองข้างเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวก็จะทำการนะครับ เจาะนะครับรูที่เราจะเอาน้ำนะครับ เข้าไปนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ทำการกรีดครับ ก้นขวดเพื่อที่เราจะนำน้ำนะครับ มาใส่ในขวดของเรานะครับ หรือมันเป็นการทำที่นะครับ ให้อากาศเข้านะครับ งั้นมันจะไม่มีอากาศเข้าแล้วน้ำมันอาจจะไม่ไหลนะครับ มันคือการทดลองอีกอย่างหนึ่งนะครับ การทำงาน DLY นะครับ ถ้าสมมุติเราใช้ได้นะครับ เราก็นำไปใช้นะครับ ส่วนไหนที่เราทำแล้วครับ มันเกิดปัญหาเราก็พลิกแพลงนะครับ มันได้นะครับ สามารถนำไปศึกษานะครับ การทำได้นะครับ ใครจะนำไปทดลองก็ได้นะครับ วิธีนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็นำไปใช้นะครับ แต่ถ้าคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ขออภัยด้วยนะครับ วิธีนี้นะครับ ที่จริงมันมีหลายวิธีนะครับ แต่ผมลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะครับ ถ้ามัน work ยังไงนะครับ อ่า ก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าไม่ work นะครับ เราก็ทำการ DLY แบบใหม่นะครับ งาน DLY คือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่าเราสามารถคิดค้นวิธีการใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้มันก็เหมือนการทดลองนะครับ ภายในตัวนะครับ ว่าเราจะทำแล้วมันเกิดผลดีหรือเกิดปัญหาอะไรนะครับ เพื่อในการปรับใช้ในรอบหน้านะครับ อาจจะมีวิธีอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอไปศึกษาดูก่อนนะครับ แล้วจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ผมก็เจาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้สายนะครับ ใครจะมีเชือกก็ใส่ได้นะครับ เป็นเชือกฟาง เป็นเชือก แล้วก็มาใส่มัดนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปทดลองนะครับ การครับ เอาน้ำใส่แล้วก็รดน้ำต้นไม้แบบขวดหยดน้ำกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ เมื่อก่อนเราอาจจะใช้แบบสายยางฉีดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ นี่ครับที่เราได้ทำขึ้นเมื่อกี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันก่อนเลยนะครับ น้ำใส่ตรงปากขวดที่เราได้ทำการเจาะไว้นะครับ เอ้ย ก้นขวดนะครับ โทษทีนะครับ พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ใส่น้ำลงไปประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วผมก็จะนำนะครับ เอาไปแขวนไว้นะครับ ที่เสาต้นไม้นะครับ ให้น้ำมันหยดลงไปหาดินนะครับ หารากต้นไม้นะครับ นี่ครับ น้ำมันก็จะหยดออกลักษณะตามนี้นะครับ วาล์วสามารถหมุนได้ว่าจะเอาน้ำหยดมากหยดน้อยนะครับ นี่ครับมันก็หยดประมาณนี้ครับ ที่เราเจาะเมื่อกี้อาจจะมีการรั่วนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ สามารถใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแขวนกันเลยนะครับ ตอนแรกผมว่าจะแขวนต้นนี้แหละครับ พอดีสายมันยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวไปไว้อีกตะกร้าหนึ่งนะครับ ตะกร้านี้เป็นต้นไม้อะโวคาโดนะครับ ที่ผมได้ทำการ ทำปลูกในตะกร้าในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ไปห้อยนะครับ ไปแขวนนะครับ ภาษาเหนือเรียกห้อยนะครับ แขวนไว้แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ มันเหมือนเราใช้ขวดน้ำเกลือครับ นี่ก็เป็นลักษณะหยดน้ำแบบนี้นะครับ มันอาจจะหยดช้าไปนะครับ เราอาจจะให้เร็วขึ้นเราก็หมุนวาล์วได้นะครับ แบบนี้นะครับ สามารถนำไปใช้นะครับ เอ่อ เกี่ยวกับการปลูก ไอ เมลอนได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อใช้ในการประหยัดน้ำก็ได้นะครับ ให้ต้นไม้เขามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ใช้ได้นานด้วยนะครับ หลายชั่วโมงเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตนะครับ คลิปวิดีโอใหม่ๆในการ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับ การทำต้นไม้นะครับ เพาะต้นไม้ขาย การหาอาชีพเสริมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ